ขอโทษด้วยนะครับ อาจารย์โทมิโอกะ เพราะพวกเราเล่นน้ำกันเลยไปโดนอาจารย์โทมิโอกะเต็มๆเลย อืม ช่างเถอะ แต่ชุดสำรองจะทำยังไงล่ะ ห้องพยาบาลก็คงไม่มี อะ เหมือนจะมีชุดสำรองเป็นชุดพละนักเรียนนะครับ แบบนั้นก็ได้นะ งั้นผมไปรอข้างนอกนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมให้ยืมชุดของผมก็ได้นะครับ ทันจิโร่ ขอยืมชุดพละได้ไหม ขอแค่กางเกงก็ได้ ใส่ไม่ได้เหรอครับ เปล่า แต่ชุดที่มีมันเป็นชุดพละผู้หญิงนะ อาจารย์โทมิโอกะใส่ออกเลยเหรอครับ จริงๆก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ แต่ พรุ่งนี้มีสอนนะ อย่าทำรอยสิทันจิโร่ ตรงนี้ไม่มีใครเห็นหรอกครับ คุณกิยู ก็บอกแล้วนะ รับผิดชอบด้วยนะ ครับ ขอโทษครับ อ่า ดีจังนะที่ชุดนักเรียนผู้หญิงของโรงเรียนเราเป็นชุดบลูเมอร์นะว่าไหมทันจิโร่ อืม รสนิยมดีนี่ทันจิโร่ ถ้าขอถ่ายรูปจะยอมใส่ให้ไหมนะ ผมขอโทษครับ ผมทำรอยอีกแล้ว ถ้าคุณกิยูไม่ชอบผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ งั้นคืนนี้อดนะ ฮึม ไม่เป็นไรทันจิโร่ ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำ แค่คืนเดียว ใช่ใช่ วันพรุ่งนี้ทำได้สินะ อดทนไว้ลูกชายคนโตของบ้านคามาโดะ ไม่ทำจริงๆด้วยแฮะ แล้วชุดกระต่ายนี่จะเอาไงล่ะเนี่ย งั้นคืนนี้นะ